สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 13 ตุลาคม พระธรรม อิสยาห์บทที่ 41 42 และพระธรรม 1 เธสะโลนิกาบทที่ 1 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม อิสยาห์บทที่ 41 คำยืนยันที่จะทรงช่วยกู้อิสราเอล โอ้แผ่นดินชายทะเลจงนิ่งเงียบต่อเราจงให้ชนชาติทั้งหลายฟื้นกำลังขึ้นใหม่ให้พวกเขาเข้ามาใกล้แล้วให้เขาพูดให้เราเข้ามาใกล้ด้วยกันเพื่อการพิพากษาใครได้เร้าใจคนหนึ่งมาจากตะวันออกและเรียกท่านด้วยความชอบธรรมมายังพระบาทพระองค์ทั้งมอบบรรดาประชาชาติให้แก่ท่านท่านจึงเหยียบบรรดากษัตริย์ไว้ใต้เท้าท่านทำให้พวกเขาเหมือนผงคลีด้วยดาบของท่านและเหมือนตอข้าวที่ถูกลมพัดด้วยคันธนูของท่านท่านไล่ตามพวกเขาและผ่านเขาไปอย่างปลอดภัยตามทางที่เท้าของท่านไม่เคยเหยียบใครได้ประกอบกิจและทำเช่นนี้ที่เรียกชาติพันธุ์ทั้งหลายออกมาตั้งแต่ปฐมกาลคือตัวเรายาเวห์ผู้เป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลายเราคือผู้นั้นแผ่นดินชายทะเลเห็นแล้วก็กลัวปลายแผ่นดินโลกก็สั่นเทาเขาทั้งหลายมาใกล้และเข้ามาใกล้แล้วแต่ละคนช่วยเพื่อนบ้านของตนและพูดกับเพื่อนของตนว่าจงเข้มแข็งช่างฝีมือก็หนุนใจช่างทองผู้ใช้ค้อนทุบให้เรียบก็หนุนใจผู้ตีทั่งพูดเรื่องการบักกรีว่าดีแล้วและเขาก็ทำให้มั่นคงด้วยตอกตะปูไม่ให้มันเลื่อน แต่เจ้าอิสราเอลผู้รับใช้ของเรายาโคบผู้ซึ่งเราเลือกไว้เชื้อสายของอับราฮัมสหายของเราเจ้าผู้ที่เรานำมาจากปลายแผ่นดินโลกและเรียกมาจากที่ไกลสุดของโลกและพูดกับเจ้าว่าเจ้าเป็นผู้รับใช้ของเราเราได้เลือกเจ้าและไม่ปฏิเสธเจ้าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะเสริมกำลังเจ้าเราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรานี่แน่ทุกคนที่โกรธเคืองเจ้าจะต้องอายและอดสูคนทั้งหลายที่ต่อสู้กับเจ้าจะกลายเป็นศูนย์และพินาศไปเจ้าจะค้นคนที่ต่อสู้เจ้าแต่เจ้าจะไม่พบเขาผู้ทำสงครามกับเจ้าและจะกลายเป็นศูนย์และไม่เหลืออยู่เพราะเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้าเราฉวยมือขวาของเจ้าไว้คือเราที่จะพูดกับเจ้าว่าอย่ากลัวเลยเราเองจะช่วยเจ้าพระยาเวห์ตรัสว่าอย่ากลัวเลยเจ้าหนอนยาโคบเจ้าอิสราเอลผู้เล็กน้อยเราเองจะช่วยเจ้าผู้ไถ่ของเจ้าคือองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลดูสิเราจะทำให้เจ้าเป็นเลื่อนนวดข้าวทั้งใหม่ทั้งคมและมีฟันหลายๆอันเราจะนวดและบดภูเขาและเจ้าจะทำให้เนินเขาเป็นเหมือนแกลบเจ้าจะฝัดร่อนพวกมันและลมจะพัดมันไปเสียและพายุจะกระจัดกระจายพวกมันเจ้าจะเปรมปรีในพระยาเวห์เจ้าจะอวดอ้างในองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลคนจนและคนขัดสนแสวงหาน้ำแต่ไม่พบและลิ้นของเราก็แห้งผากด้วยความกระหายเรายาเวห์จะตอบพวกเขาเองเราพระเจ้าของอิสราเอลจะไม่ทอดทิ้งเขาเราจะเปิดแม่น้ำบนที่โล้นทั้งหลายเราจะเปิดแม่น้ำบนที่สูงโล้นทั้งหลายและน้ำพุท่ามกลางหุบเขา ทั้งปวง เราจะทำถิ่นทุรกันดารให้เป็นสระน้ำและแผ่นดินแห้งแล้งเป็นน้ำพุเราจะใส่ต้นสนสีดาไว้ในถิ่นทุรกันดารทั้งต้นกระถินเทศ ต้นน้ำมันและต้นมะกอกเราจะวางต้นสนสามใบไว้ในที่ราบแห้งแล้งด้วยกันกับต้นสนเขาและต้นช้องรำพัน เพื่อคนทั้งหลายจะเห็นและรับรู้เขาจะใคร่ครวญและเข้าใจด้วยกันว่าพระหัตถ์ของพระยาเวห์ทรงทำการนี้องค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลได้สร้างสิ่งนี้ไร้ประโยชน์ของรูปเคารพพระยาเวห์ตรัสว่าจงนำคดีของเจ้ามากษัตริย์ของยาโคบว่าจงเอาข้อพิสูจน์ของเจ้ามาให้พวกเขาเอามาและบอกพวกเราว่าจะเกิดอะไรขึ้นจงบอกว่าสิ่งที่ล่วงมาเลยมาแล้วมีอะไรบ้างเพื่อเราจะพิจารณาสิ่งเหล่านั้นและทราบถึงผลที่ตามมาของสิ่งเหล่านั้นหรือพูดให้พวกเราฟังถึงสิ่งที่จะบังเกิดมาจงบอกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เพื่อพวกเราจะรู้ว่าพวกเจ้าเป็นพระ จงให้สิ่งดีหรือสิ่งร้ายเพื่อพวกเราจะจ้องและมองดูพร้อมกันนี่เนี่ยเจ้าเป็นเหมือนความว่างเปล่าและการงานของเจ้าก็ว่างเปล่าผู้เลือกเจ้าก็เป็นที่น่าเกลียดน่าชังเราได้เร้าผู้หนึ่งจากทิศเหนือและเขามาแล้วจากดวงอาทิตย์ขึ้นเขาจะออกนามของเราเขาจะมาเหนือ ผู้ครอบครองเหมือนเหยียบปูนเหมือนช่างปั้นหม้อย่ำดินเหนียวใครบอกไว้แต่แรกเริ่มเพื่อเราจะทราบหรือบอกล่วงหน้าเพื่อเราจะพูดว่าถูกแล้วไม่มีใครบอกไม่มีใครประกาศ ไม่มีใครได้ยินถ้อยคำของเจ้าเราเป็นผู้แรกที่กล่าวกับซีโยนว่าจงดูเถิดจงดูพวกเขาและให้ผู้นำข่าวไปยังเยรูซาเล็มแต่เมื่อเรามองดูก็ไม่พบใครไม่มีที่ปรึกษาในหมู่พวกนี้คือคนที่ให้คำตอบได้เมื่อเราถามนี่เนี่ยพระทั้งหมดก็ล้วนเป็นศูนย์กิจการของพวกมันก็ไม่มีอยู่รูปเคารพ หล่อของพวกมันก็เป็นแต่ลมและความว่างเปล่าอิสยาห์บทที่ 42 ผู้รับใช้พระเจ้าผู้เป็นแสงสว่างของประชาชาติดูสิผู้รับใช้ของเราผู้ซึ่งเราเชิดชูผู้เลือกสรรของเราผู้ซึ่งใจเราปิติยินดีเราเอาวิญญาณของเราใส่ไว้บนท่านท่านจะส่งความยุติธรรมออกไปยังบรรดาประชาชาติท่านจะไม่ร้องเสียงดังหรือเปล่งเสียงของท่านหรือทำให้เสียงของท่านได้ยินตามถนนไม้อ้อช้ำแล้วท่านจะไม่หัก และไส้ตะเกียงริบหรี่นั้นท่านจะไม่ดับท่านจะส่งความยุติธรรมออกไปด้วยความซื่อสัตย์ท่านจะไม่อ่อนล้าหรือชอกช้ำจนกว่าท่านจะสถาปนาความยุติธรรมไว้ในโลกและแผ่นดินชายทะเล รอคอยธรรมบัญญัติของท่านพระยาเวห์พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และทรงขึงมันไว้ผู้ทรงแผ่แผ่นดินโลกและสิ่งที่บังเกิดออกจากโลกผู้ประทานลมหายใจแก่ประชาชนบนโลกและประทานวิญญาณแก่ผู้ดำเนินอยู่บนโลก ตรัสดังนี้ว่าเราคือยาเวห์เราเรียกเจ้ามาด้วยความชอบธรรมเราฉวยมือเจ้าและรักษาเจ้าไว้เราให้เจ้าเป็นเหมือนพันธสัญญาแก่มนุษยชาติและเป็นความสว่างแก่บรรดาประชาชาติเพื่อเปิดตาคนตาบอดทั้งหลาย เพื่อนำผู้ถูกจองจำออกจากคุกนำผู้นั่งในความมืดออกจากเรือนจำคือยาเวห์นั่นเป็นนามของเราเราไม่ให้สง่าราศีของเราแก่ผู้อื่นหรือให้คำที่สรรเสริญเราแก่รูปแกะสลักดูสิ สิ่งล่วงเลยมาแล้วนั้นก็สำเร็จและเราก็ประกาศถึงสิ่งใหม่ๆก่อนที่สิ่งเหล่านั้นจะบังเกิดขึ้นเราได้เล่าให้ฟังแล้วบทเพลงสรรเสริญจงร้องเพลงบทใหม่ถวายพระยาเวห์ร้องเพลงสรรเสริญพระองค์จากปลายแผ่นดินโลกพวกท่านที่ไปตามทะเลและบรรดาสิ่งที่อยู่ในนั้นทั้งแผ่นดินชายทะเลและพวกอาศัยอยู่ที่นั่นจงให้ถิ่นทุรกันดารและเมืองนั้นเปล่งเสียงทั้งชนบทที่ชาวเคดาอาศัยอยู่จงให้ผู้อาศัยของเสลาร้องเพลงด้วยความชื่นบานให้พวกเขาโห่ร้องมาจากยอดเขาให้พวกเขาถวายพระสิริแด่พระยาเวห์และถวายสรรเสริญพระองค์ในแผ่นดินชายทะเลพระยาเวห์เสด็จออกไปอย่างผู้กล้าพระองค์ทรงเร้าความกระตือรือร้นขึ้นอย่างนักรบพระองค์ทรงร้องพระองค์ทรงโห่ดังพระองค์ทรงสำแดงอานุภาพต่อปฏิปักษ์ของพระองค์เราเงียบมานานแล้วเรานิ่งอยู่และเหนี่ยวรั้งตัวเองไว้บัดนี้เราจะร้องออกมาเหมือนผู้หญิงกำลังคลอดลูกเราจะหายใจถี่และหอบ เราจะทำให้ภูเขาและเนินเขาเป็นที่ร้างและให้พืชและหญ้าของมันเหี่ยวแห้งทั้งหมดเราจะทำให้แม่น้ำกลายเป็นชายฝั่งทะเลและทำให้สระน้ำแห้งไปเราจะนำคนตาบอดทั้งหลายไปในทางที่เขาทั้งหลายไม่รู้จักเราจะพาเขาเดินไปในวิถีที่เขาไม่รู้จักเราจะให้ความมืดข้างหน้าพวกเขากลับเป็นความสว่าง ทำที่ขรุขระให้เป็นที่ราบและสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่เราจะทำและเราจะไม่ละเลยสิ่งเหล่านี้พวกเขาจะหันกลับและต้องขายหน้าอย่างที่สุดคือผู้ที่วางใจในรูปแกะสลักผู้ที่พูดกับรูปหล่อด้วยโลหะว่าท่านทั้งหลายเป็นพระของพวกเราจงฟังสิ พวกเจ้าคนหูหนวกและจงมองดูสิพวกเจ้าคนตาบอดเพื่อจะได้เห็นใครเป็นคนตาบอดถ้าไม่ใช่ผู้รับใช้ของเราหรือใครหูหนวกเช่นเดียวกับทูตของเราที่เราใช้ไป ใครตาบอดเช่นเดียวกับผู้ผูกพันกับเราหรือตาบอดเช่นเดียวกับผู้รับใช้ของพระยาเวห์เจ้าเห็นหลายอย่างแต่ไม่ได้สังเกตหูของเจ้าพึงแต่ไม่ได้ยิน ความไม่เชื่อฟังของอิสราเอลพระยาเวห์พอพระทัยเพราะเห็นแก่ความชอบธรรมของพระองค์ที่จะทำให้ธรรมบัญญัตินั้นยิ่งใหญ่และมีเกียรติแต่นี่เป็นประชากรที่ถูกริบและถูกปล้นเขาทุกคนติดกับดักอยู่ในหลุมและซ่อนตัวอยู่ในเรือนจำเขาตกเป็นของริบโดยไม่มีใครช่วยให้รอดถูกปล้นโดยไม่มีใครพูดว่าคืนให้สิมีใครในพวกท่านจะเงี่ยหูฟังเรื่องนี้หรือตั้งใจรับฟังในภายหน้าใครมอบยาโคบให้แก่ผู้ปล้นและอิสราเอลให้แก่ผู้ริบคือพระยาเวห์ผู้ที่เราทำบาปต่อพระองค์ไม่ใช่หรือด้วยพวกเขาไม่ยอมดำเนินในทางของพระองค์ทั้งไม่เชื่อฟังธรรมบัญญัติของพระองค์ดังนั้นพระองค์จึงทรงเทพระพิโรธรุนแรงลงมาบนเขารวมทั้งความน่ากลัวของสงครามมันทำให้เขาติดไฟรอบๆตัวแต่เขายังไม่เข้าใจมันไหม้เขาแต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจพันธสัญญาใหม่1เธสะโลนิกาบทที่1การทักทายของเปาโล จากเปาโล สิวานัสและทิโมธี เรียนคริสตจักรของชาวเมืองเทสะโลนิกาซึ่งเป็นคนของพระเจ้าผู้เป็นพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าขอบพระคุณและสันติสุขจงมีแก่ท่านทั้งหลายเถิดคำอธิษฐานขอบพระคุณพวกเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับท่านทั้งหลายเสมอเวลาอธิษฐานเราก็ได้อธิษฐานเผื่อท่านด้วยเมื่อไรที่เราอธิษฐานต่อพระเจ้าผู้เป็นพระบิดาของเราพวกเราก็นึกถึงงานของท่านอันเกิดจากความเชื่อแรงงานอันเกิดจากความรักและความหวังอันมั่นคงในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพวกเราทราบว่าพระองค์ได้เลือกท่านซึ่งเป็นที่รักของพระเจ้าด้วยว่าเราได้ประกาศข่าวประเสริฐแก่ท่านไม่เพียงแต่เป็นคำพูดเท่านั้นแต่เป็นทั้งอานุภาพและความมั่นใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์พวกท่านก็ทราบว่าเราใช้ชีวิตเพื่อประโยชน์ของท่านอย่างไรในหมู่ท่านพวกท่านได้ปฏิบัติตามอย่างพวกเราและพระผู้เป็นเจ้าถึงแม้จะถูกกดขี่ข่มเหงแสนสาหัสพวกท่านก็ยังรับคำประกาศด้วยความยินดีซึ่งเป็นผลที่เกิดจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะเหตุนั้นท่านจึงได้เป็นตัวอย่างแก่ผู้ที่เชื่อทุกคนในแคว้นมาซิโดเนียและแคว้นอาคายาไม่ใช่เพียงคำประกาศของพระผู้เป็นเจ้าที่ท่านประกาศให้ผู้คนได้ยินกันในแคว้นมาซิโดเนียและอาคายาเท่านั้นแต่ความเชื่อของท่านที่มีในพระเจ้าก็เป็นที่รู้จักกันทั่วทุกแห่งด้วยฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องนี้เลยเพราะคนเหล่านั้นพูดถึงการต้อนรับของท่านเมื่อครั้งที่เรามาหาท่านและการที่ท่านได้หันจากรูปเคารพมาเชื่อพระเจ้าเพื่อรับใช้องค์ผู้ดำรงชีวิตผู้เป็นพระเจ้าแท้จริงและเพื่อจะรอคอยพระบุตรของพระองค์จากสวรรค์ซึ่งเป็นผู้ที่พระองค์ได้ให้ฟื้นคืนชีวิตจากความตายคือพระเยซูผู้ช่วยเราให้พ้นจากการลงโทษที่กำลังมาจบการอ่านประจำวันที่ 13 ตุลาคมพระเจ้าอวยพรครับ